รัฐ PPTV นะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆฝากแชร์ต่อไปในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าสำคัญมากสำหรับบัตรเลือกตั้งนี่คือตัวอย่าง ซ้ายมือผมนะครับ สีเขียวบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ท่านจะจำเลขหมายเลขบัญชีรายชื่อพรรคของท่านด้วยก็ได้ หรือไม่จำก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าในบัตรนั้นมันมีโลโก้พรรคอยู่ มันเห็นชัดเจนนะครับ มีชื่อมีโลโก้นะสบายมากนะครับ แต่ขวามือสีม่วง นี่คือตัวอย่างบัตรสีม่วง แบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ อันเนี้ยท่านต้องจำหมายเลขผู้สมัครของเขตท่านให้ดีๆ ย้ำจำหมายเลขผู้สมัครในเขตท่านที่ท่านจะเลือกให้ดีๆนะครับ อย่าไปจำข้ามเขตนะ ติดกันเนี่ยพรรคเดียวกันแต่คนละเบอร์นะครับ ส่วนใหญ่คนละเบอร์ทั้งนั้นเลยอย่าไปจำข้ามเขตจำเขตของท่านอำเภอของท่านนะครับทีนี้จุดหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยวไปหน้าคูหามันมีให้ดู ขั้นตอนขั้นสุดท้ายก่อนจะเข้าคูหามันมีให้ดู ย้ำจำหมายเลขเขตของผู้สมัครของท่านนะครับ